วันนี้จะมาแสดงวิธีการใช้งาน Litmaps นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการหาความเชื่อมโยงของงานวิจัยแบบรวดเร็ว คือปกติเนี่ยเวลาหางานวิจัยเนี่ยเราจะต้องมาดูแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อน สมมติเรามีเว็บไซต์หน้าของงานที่เราต้องการจะใช้เป็นต้นทางเนี่ยหรือว่า seed paper เนี่ยนะครับ เราก็ต้องอ่าน abstract ใช่ไหมฮะ แล้วเราอาจจะมาอ่านตัวตัว intro ของเขาเนาะ เสร็จแล้วก็อาจจะมาดูว่ามีงานไหนที่สำคัญเนี่ยฮะ เราไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราอาจจะเจอว่า อืม พวกนี้เป็นงานตั้งต้นนี่ฮะ Fieldman เป็นงานตั้งต้น หรือ Coral เนี่ยเป็นงานที่น่าสนใจฮะ แล้วก็กดดูใช่ไหมครับ กดดูแล้วก็เหมือนกับหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อ่าอันนี้ดูซิมีไหม พอมีแล้วก็นี่ฮะ กดดูใน reference นะครับ กดดูใน Google Scholar แบบนี้หาไปเรื่อยๆ มันจะใช้เวลานานนะครับ และเห็นความเชื่อมโยงค่อนข้างยาก แต่ว่าการใช้ Litmaps เนี่ยมันรวดเร็วกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกคือเดี๋ยวผมจะ copy ตรงชื่อตรงนี้นะฮะ หรือจริงๆใช้ D O I ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ชื่อน่าจะง่ายกว่า โอเค ผม copy ชื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ผมจะมาเปิดที่ Litmaps เนี่ย หน้า Litmaps เนี่ยผม sign in ไว้แล้ว แล้วก็ผมเป็นแบบ Pro นะครับ อันนี้ต้องแจ้งนิดหนึ่งว่าของผมเนี่ยเป็น Pro แล้วก็จ่ายกันอยู่ประมาณปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะฮะ ถามว่ามันดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search ให้ดูนะครับ ผมก็แปะไปเลยฮะ แปะตัวข้อมูลที่ให้มา อันนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้ Content Analysis ซึ่งเป็นเทคนิคในการทำวิจัยวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว Large Language Model เนี่ยเข้ามาช่วยยังไงได้บ้างนะฮะ พอ search ปุ๊บมันก็จะเริ่มหางานนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว Litmaps เนี่ยมันดีกว่าเครื่องมือประเภทเดียวกันในกลุ่มเนี่ยนะฮะ ตัวอื่นก็คือว่านี่ครับ มันเลือกได้ว่าจะเอาเป็น Litmaps Database หรือว่าจะเอาเป็น Semantic Scholar หรือว่าจะเอาเป็น Google Scholar ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะครับ เจ้าไหนที่สามารถเข้าถึง Google Scholar ได้ มีแต่ Litmaps นี่แหละฮะ โอเค เราก็จะใช้ Google Scholar เป็นหลักนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะทีนี้มันสามารถจะเลือก Custom Range ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะกดดูตรงนี้เลย ผมจะกด คืออันนี้ผมได้ไฟล์ละ ผมจะไปกด add to Litmaps นะครับ เราจะเริ่มหาโดยการใช้ตัวนี้เป็น seed paper นะครับ อันนี้เป็นงานค่อนข้างใหม่ มันจะไม่มี citation เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมก็จะตั้งชื่อว่าอะไรดีเอ่ย แอล แอล เอ็ม Content Analysis อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากทำนะครับ พอกดโอเคแล้วเนี่ย เราก็จะได้ map ใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ จะมี map ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เข้ามา add ตรงนี้ละ แล้วก็ผมจะเปิด map เลยนะครับ เปิด map ปุ๊บเนี่ย อันนี้คือ map ที่เราเพิ่งได้มานะครับ อยู่ใน My Workspace นะครับ เป็น default workspace ของเรานะครับ แล้วมันก็จะมีตัวเป็นคล้ายๆกับเป็น tutorial ขึ้นมาให้ อันเนี้ยเจอ explore related article ได้ไหม ผมจะลองดูเลยว่างานของผมเนี่ยที่เรา add มาแล้วเนี่ยมีงานอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ กดมันก็จะวิ่งหาเลยครับ มันจะวิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับ พอวิ่งหาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ list ขึ้นมาเลยว่ามีงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่ผมเพิ่ง add เข้าไป เพียงงานเดียวนะครับ มันจะขยายผลให้เราอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ โอเค ก็ได้งานมาแล้วนะครับนี่อันนี้คือไฟล์ของเรานะครับ ต้นทาง แล้วนี่คืองานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าความสูงเนี่ยคือ citation นะครับ ตัวเนี้ยตัวแกนแนวตั้งเนี่ยคือ citation นะครับ เพราะนั้นยิ่งสูงเนี่ยมันก็แสดงว่ายิ่งเป็นงานที่มีคนอ้างอิงเยอะนะครับ งานที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยอย่างของเฟลแมนซึ่งเป็นงานที่เขาใช้เป็นงานตั้งต้นเนี่ย งานนี้เนี่ยคือมันอยู่ทางด้านซ้ายแปลว่ามันเป็นงานที่เก่ากว่าฮะเพราะว่าแกนแนวนอนเนี่ยคือแกนที่แสดงว่างานเก่าอยู่ด้านซ้ายงานใหม่อยู่ด้านขวา สองพันยี่สิบห้า คืองานของเรานะครับ แล้วก็นี่ไล่มาเป็นงานที่ใหม่กว่า ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่งานใหม่กว่ามันจะมี citation ที่น้อยกว่านะครับหรือมีคนอ้างอิงน้อยกว่าเพราะมันเป็นงานที่เพิ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ฟีเจอร์ tutorial ของเขา คือให้เขาช่วยแนะนำว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะมาตรงนี้เลยฮะ มาที่ support นะครับ แล้วก็ reset tutorial เราจะเริ่มกันใหม่นะฮะ อ่ะ ขั้นแรกนะพอ reset แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่า map เนี้ยพอเราได้ map นี้ขึ้นมา มันจะทำอะไรได้บ้าง มันจะอธิบายเลยครับว่าวงกลมสีดำคือวงกลมนี้นะครับ คือวงกลมที่เป็นงานของเราเนี่ยเนี่ย article add to Litmaps คืองานของเรา สีขาวนะครับ วงกลมใสเนี่ยคืองานที่มันมีความเชื่อมโยง แล้วก็ยังไม่ได้ add เข้ามานะครับ ก็แสดงว่างานนี้มีความเชื่อมโยงอยู่ประมาณนี้ จะเห็นว่าบางทีมันมีงานที่ไม่ได้ลิงก์กับงานของเราโดยตรงนะครับ เขาก็จะบอกว่าความเชื่อมโยงของงานเนี่ยนะครับ ตรง line เนี่ยนะฮะ citation เนี่ย งานของเราเนี่ยเชื่อมกับงานของ Bender ใช่ไหมฮะตัวนี้นะครับ Bender เนี่ยนะฮะส่วนงานของ Che เนี่ยก็เชื่อมกับ Bender เหมือนกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น share reference นะครับ คืองานที่ อ้างอิงงานในกลุ่มใกล้ๆกันนะครับ เขาก็จะเอามารวมกันตรงนี้นะครับ เป็นวิธีการหางานที่เกี่ยวข้องกันวิธีหนึ่งนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ เป็นขั้นแรกที่เขาบอกนะครับแบบนี้ เราจะไป step ถัดไปก็คืออ่ะ recommendation คืออะไรนะ recommendation คือตรงนี้ครับ กลุ่มตรงนี้คืองานที่เกี่ยวข้องกับงานของเราทั้งหมดนะครับ มันจะโชว์ใน map ตรงนี้แล้วก็จะโชว์เป็น list ตรงนี้ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดตรง more like this เนี่ยนะฮะคลิก more like this เนี่ยนะครับ เราจะ add งานเหล่านั้นนะเข้าไปใน map นะพอเข้าไปเนี่ยแล้วเราเขาก็จะให้เรา refresh map เพื่อที่จะเอางานที่มันมากกว่าหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมนะของการหางานในกลุ่มถัดไปนะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ทำอะไรนะฮะผมขอข้าม step ถัดไปก่อนนะ explore setting คืออะไรนะครับ explore setting คือตรงนี้ครับ นี่ฮะกดตรงนี้นะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมี list ให้เลือกอีกนะครับ ว่าเราจะเอางานที่ในช่วงปีไหน จะเอา keyword หรือ abstract keyword ไหม เราจะเอา author คนไหนหรือเปล่า หรือจะเอา journal ไหนเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่พิเศษมากๆคือ สอง ตัวนี้ครับ มันมีให้เลือกว่า h index ด้วยนะครับ จะเอา h index เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แล้วใครที่อยากจะเอางานที่อยู่ในกลุ่ม เอส เจ อาร์ เนี่ยนะครับ quartile เนี่ย อยากจะเลือกแค่แบบ สมมติอยากจะได้แค่กลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง ก็กดตรงนี้ได้นะครับ แต่จริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ผมก็เอาทุกกลุ่มเลยนะฮะ แล้วก็ apply ไป อันนี้คือไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ กด apply มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมกดกลับมาใหม่ แล้วก็ผมอยากจะเลือกแค่ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ย ก็ทำได้นะครับ กด apply มันจะวิ่งใหม่เลยครับ แล้วจะเอาแค่ พี หนึ่ง พี สอง เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยว่าเนี่ย filter ทีนี้จะเห็นว่าพอเลือกแค่ คิว หนึ่ง คิว สอง ในงานมันลดลงเยอะเลย เป็นงาน สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าโอ้ citation ตั้ง พัน ตั้ง พันสองร้อย นะเยอะมาก อ่าเพราะอันนี้น่าสนใจ จริงๆอันนี้น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่างานที่เป็น ChatGPT outperform Crowdwork Text Annotation คือ Text Annotation เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำ Content Analysis อยู่แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่างานนี้เกี่ยวข้องมากๆเลย ผมก็จะ add ละ add เข้าไปละ กด add เข้าไปปุ๊บ อ่าทีนี้จะเห็นว่าของเราเนี่ยมี สอง งานแล้วนะครับ พอเรากดปิดมาเนี่ยเขาจะบอกนี้เลยฮะเขาบอกว่าให้ refresh map นะฮะ refresh map เพื่อที่จะให้ map เนี่ยมันเริ่มหางานที่เกี่ยวข้องกับ สอง งานนี้ ไม่ใช่งานเดียวละนะครับ ผมก็กด refresh เลย เนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นผมเป็น first priority นะครับ เพราะว่าเป็น pro นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเตือนตลอด แล้วรอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีงานขึ้นมาให้เรา ก็จะขึ้น list มา ซึ่งทีนี้เนี่ยมันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานทั้ง สอง งานของเรา ก็จะเห็นว่ามันเริ่ม scope แคบลงละ สองพันยี่สิบสามเนี่ยคือปีเก่า ไล่มาจนถึง สองพันยี่สิบห้า คือปีใหม่ละ ทีนี้ที่สำคัญเพิ่มเติมตรงนี้ฮะ ตัวแกนของเราเนี่ย ซึ่งก็คือแกน x กับแกน y เนี่ยนะครับ แกน y ก็คือแกนแนวตั้งเนี่ยนะฮะ กับแกน x ซึ่งเป็นแกนแนวนอนเนี่ยนะครับ ค่าที่เป็นค่าตั้งต้นเนี่ย แกน y เนี่ยนะครับ มันจะเป็นจำนวน citation แต่ว่าจริงๆเราเปลี่ยนได้ครับ เราเปลี่ยนได้ทั้งสองแกนนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ อันนี้เป็นแอปเดียวที่สามารถจะทำได้นะครับ เท่าที่ผมทราบตอนนี้นะฮะ มันมีเรื่องของอคติหรือว่าเป็น bias นิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่างานยิ่งเก่าเนี่ย งานนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างกว้างเนาะ มันก็จะมีคน cite เยอะใช่ไหมฮะ แล้วก็งานนี้เป็นงานที่ใหม่กว่า แล้วก็เป็นงานที่อาจจะแบบเจาะลึกลงมาในเฉพาะทางเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย คนก็จะ cite น้อยกว่านะครับ คือหลักๆ คืองานใหม่เนี่ยคนจะ cite น้อยกว่างานเก่าอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น คนก็อ้างอิงน้อย แต่ว่าเราสามารถจะปรับตรงนี้ได้ครับ ผมจะไปกดตรงนี้นะฮะ กดตรง more citation ตรงเนี้ย เรากดตรงเนี้ย พอกดปุ๊บ มันจะมีเมนูขึ้นมาให้ตรงนี้ครับ cite count เนี่ยเป็นค่า default แต่ว่าถ้าผมปรับตรงนี้ฮะ ปรับตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ปรับตรงนี้จะดีมากนะฮะ โมเมนตัมตรงนี้ครับ โมเมนตัมแปลว่าอะไร แปลว่าเราจะให้ค่าการอ้างอิงที่เป็นการอ้างอิงล่าสุดเนี่ยมากกว่างานที่เป็นการอ้างอิงเก่าๆนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้เขาบอกว่าตรงนี้ฮะ impactful younger article แปลว่าถ้างานมันใหม่แต่มีคนอ้างอิงในความถี่ที่มากเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเป็นงานที่มีโมเมนตัมเป็นงานที่กำลังมาแรงแหละพูดง่ายๆ ถ้าผมกดตรงนี้เดี๋ยวจะดูว่า map เราจะเปลี่ยนนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ แล้วผมกดกลับนะครับ citation count เห็นไหมฮะ มันมีงานอะไรที่โดดขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่งานนี้ครับโดดขึ้นมา งานนี้ดูเหมือนจะใหม่กว่างานของเราด้วยซ้ำแต่มันโดดขึ้นมาสูงกว่า ลองดูซิมันคืองานอะไร กดดูได้เลยนะครับ กดดูเนี่ยบางทีไม่เห็นเพราะว่าเมนูมันปิดอยู่ ก็ต้องก็ต้องกดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าตกใจนะฮะ กดปิดตรงนี้แล้วเราถึงจะเห็นภาพ นี่เขาบอกว่าเป็น prompt selection matter นะฮะ enhance text annotation for social science with large language model โอ้โห อันนี้ อันนี้คือตรงมากๆเลยครับ ผมกด add เลยนะครับ กด add เลยนะฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ tool แบบ ตัว Litmaps เนี่ยทำได้นะฮะก็คือเราจะเพิ่ม tag ผมจะเพิ่ม tag เข้าไป เพราะว่างาน สองอันใหม่เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับเรื่อง annotation เป็นหลัก ผมจะ add tag เข้าไปนะครับ ในงานนี้งานนี้ผมจะ add tag ว่า annotation อ่ะแล้วผมขอ copy ไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะ ไม่ต้อง copy ละกัน เดี๋ยวผมจะ assign เข้าไปในอีกงานหนึ่งด้วยนะครับ กดโอเคเลยนะฮะ ก็เขาก็จะมี tag เพิ่มให้เราแล้ว แล้วงานนี้ก็เป็น annotation เหมือนกันนะฮะ ผมก็จะ add tag เข้าไปนะครับ เนี่ยมันขึ้นละ annotation อ่าเราจะได้ สอง งานที่เป็นที่เป็นสีนี้ละนะครับ แล้วก็เขาบอกให้ refresh เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม งาน สาม งานเราอยู่ไหนครับ เนี่ยฮะสามงานเราอยู่ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ผมสามารถจะดูได้ว่างานผมมีอะไรบ้าง คือมากดที่ article ตรงนี้ฮะ นี่นี่คือ สาม งานของผมอ่ะกดตรงนี้ดู อ่าได้ สาม งานแล้วเราจะเห็นว่างานของจิลดาดีเนี่ยนะครับ โอ้โห คน cite ไปมโหฬารเลยครับ ส่วนงานที่ใหม่กว่า สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเพิ่งจะออกมาเองนะครับ ก็มีคน cite น้อย แต่ว่าเขามี reference เยอะ งานนี้มีคน reference เยอะกว่า ซึ่งถ้าจะให้เดานะครับ การที่มี reference เยอะเนี่ยมันอาจจะเป็นงานเชิงรีวิวเนาะ ส่วนงานที่เป็นงานงานวิจัยจริงๆ เป็นงานที่แบบว่าคล้ายๆกับเขาทำ study อะไรบางอย่าง เขาก็จะอ้างอิงไม่ได้เยอะมากนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการอ้างอิงของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับจำนวนที่เราพบใน Google Scholar นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอาจจะน้อยกว่านะครับ อาจจะน้อยกว่าบ้างนะ เดี๋ยวลองดูผมจะลองเทียบให้ดูแล้วกัน งานนี้นะครับ ผมลองกดดู ผมไปกดใน Google Scholar ดีกว่า จะได้เช็คได้นะผมกด Copy นะครับ เนี่ยกดไฮไลท์ตรงนี้ แล้วผมจะ กด Copy ไว้นะฮะ Copy ไว้ แล้วไปเปิด Google Scholar นะครับ แล้วแปะงานมันเข้าไปนะฮะ แล้วกด search ดูซิ ดูซิมันมีมันมี cite ห้านะครับ แล้วดูซิมี reference หรือเปล่า ไม่ไม่โชว์ reference เนาะว่ามีเท่าไหร่ ไม่โชว์ แต่โชว์ว่ามี cite ห้านะครับ แค่นั้นเอง ส่วนอันนี้บอกว่ามีอะไร อันนี้บอกว่ามีปิดตรงนี้ก่อนนะครับ บอกว่ามี cite แค่สองนะครับ อันนี้จะต้องระวังนิดนึงว่าถึงแม้ว่ามันจะมาจากฐานเดียวกันนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยตัว Litmaps เนี่ยมันเก็บได้ไม่ครบนะครับ เจอ reference ว่ามี สิบเจ็ด แต่อันเนี้ยดันไม่เจอฮะแปลก เออไม่เจอ เราลองเปิดไปดูซิ เปิดกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันเนี้ยโชว์อะไรไหม ก็ metric citation ดูซิ Crossref เนี่ยมี สอง เห็นไหมฮะ อันนี้แสดงว่าเขาหามาจากตรงนี้นะเขาไม่ได้ดูจาก Google Scholar จริง ๆ แหละนะครับ ก็ ตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ หลักๆก็คือว่าความรวดเร็วในการทำงานของเราเนี่ย มันจะเร็วกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าเราสามารถจะ search โดยการใช้ map ตรงนี้ในการดูนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ refresh ตรงนี้ไปได้เรื่อยๆ เมื่อเรามีงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้มีงานงานที่ ที่เก่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งเจอละ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากดที่ article ตรงนี้แล้วก็ export ได้เลยฮะ export ตรงนี้เนี่ยเรากดผมกด select all ผมก็สามารถจะ export ไปใส่ถ้าเป็น BibTeX ก็คือไปใส่ใน reference manager นะครับพวก Zotero หรือว่า EndNote เนี่ยฮะและถ้ากดเป็น ซี เอส วี ก็จะเอาไปใส่ใน Excel เพื่อไปทำงานต่อเอาไปสรุปงานต่อได้นะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ Litmaps ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆนะครับในการช่วยค้นหาและขยายงานวิจัยอย่างรวดเร็วครับ